เมสซี่ปะทะโรนัลโด้ ใครที่เก่งกว่ากัน เมสซี่มีพรสวรรค์ทางธรรมชาติ มีการเลี้ยงบอลที่เหนือชั้น จ่ายบอลได้ดี และเล่นเพื่อทีม ขณะที่โรนัลโด้คือสุดยอดนักกีฬาที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาด้วยความเร็ว พละกำลัง และการจบสกอร์ที่คมกริบ ด้านสถิติ เมสซี่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ 8 สมัย และแชมป์ฟุตบอลโลก ขณะที่โรนัลโด้มีสถิติการทำประตูที่สูงกว่า และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่า สุดท้ายแล้วไม่มีคำตอบตายตัว ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบสไตล์แบบไหน และเมสซี่คือนักเตะที่สร้างสรรค์เกมอัจฉริยะ ส่วนโรนัลโด้คือนักสู้ที่ไม่มีวันยอมแพ้ ในท้ายที่สุดแล้ว ทั้งสองคนได้สร้างประวัติศาสตร์ที่ยากจะมีใครมาแทนที่ และแฟนบอลทั่วโลกควรรู้สึกโชคดีที่ได้ชมพวกเขาโลดแล่นตลอดช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมา แล้วคุณล่ะ คิดว่าโรนัลโด้หรือว่าเมสซี่ที่เก่งกว่ากัน สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้เลย